พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับสำหรับแมลงทอด
รถ
1,110,000 ตัว ในกระบะปูนกระบะทรายนี้ต้องบอกเลยว่ามันอยู่ในนี้แล้วครับ โอ้
อะไรของตัวเนี่ย
วิ่งหนีแม่งโคตรรักพ่อเลย
อะไรอะ
นี่วันกลับมาแล้วครับกับเมนูกระบะปูนกระบะทราย โยชิหนีเลย วันนี้มี item เพิ่ม
อะไรเนี่ย
นี่ ไปกดมาใหม่เขา
โอ้
ไปจิ้มปุ่มมาใหม่ได้ item ใหม่มา
ยมันเหมาะกันอย่าบอกนะว่ามันคือทัพพี
ทัพพี่
โอ้โห
ไงอ่ะ
แล้ว
นี่
เอาอะไรมา
วันนี้เราจะมาทำเมนูแมลงทอดในกระบะปูนกระบะทรายอันนี้เลย
ทำอันนี้
ดูนี่ หนอนด้วงหมื่นตัวอยู่ในนี้
ตามก็ตักดินเนี่ย
ก็ไม่ใช่ตักดินสิอันนี้ไม่ใช่ตักดิน นี่มันทัพพีพ่อ โยชิเข้าใจผิดแล้ว
ใช่ใช่
โอเค พ่อยืมหน่อยนะ นี่หมื่นตัวหนอนหมื่นตัว
อะไรไหน ดูหน่อย นี่คือหนอนรถด่วนหมื่นตัวเลยเหรอ
ใช่
เนี่ย
อันนี้
อะไรคะ
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แมงอุไรวันอะไร
เขาเรียกว่าแมงสดิ้ง
แมงสดิ้ง
1 ล้านตัว อ่ะนับปะล่ะ
เอาปะล่ะ
นับปะล่ะ
โอเคงั้นก็ไม่ต้องทอดแล้วนับอย่างเดียว อุ้ยอะไรกัน
และ เขียดอีก100,000 ตัว
เครียด รวมเป็นเท่าไหร่ละ
นี่ 1,110,000 ตัวในกระบะนี้
โอเคไปอยู่ด้วยกันเลยไปทั้งพ่อทั้งลูกเลยบ้าพอๆกันเลย
มา
เหนื่อยมาก
สวัสดีก่อนเลย
เอามาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
BO YOSHI channel โอ้โห เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัวกินแมลงไม่ได้
กินได้กินกบกินเขียดได้
แต่กินแมลงไม่ได้
มีคนกินด้วยเยอะแยะ กินขี้ก็ได้
โอเคไปกิน
นี่ แมงสดิ้งเนี่ยน่าจะกินไม่ได้อะไรที่เป็นหนะขามีหนามอะ
แมลงแต่หนอนกินได้ไหม
แมงสาบเงี้ยกินไม่ได้
หนอนกินได้ไหม
หนอนกินได้
พ่อครับ
อะไรลูก
กินขี้
กินขี้โอ้โหไอ้ลูกไอ้เหี้ย
ว้า ย เอ้ย อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้เราจะกินแบบจุใจเป็นล้านล้านหมื่นหมื่นแสนแสนตัว
แน่นอน ใช่มึงก็บ้าแบบกูนี่แหละ
<laughs> เอาเป็นว่าจะทอดในกระบะปูนกระบะทรายเหรอ
ถูกต้อง
โอเคไปดูกันเลย
อยู่ไหน
นู่น เฮ้ยตัวเฮีย
ไอ้สัตว์ไม่ลงแล้วเหี้ย เหี้ยหรืองูเงาดีดีดิ ตัวจะให้เขามาเก็บอะไรนะเก็บใบเตย
ใบเตยเพราะว่าเดี๋ยวมันเหม็นคาว
ในเวลานี้เนี่ยนะ ไอสัตว์กูจะเป็นอาหารเหี้ยหรือเปล่าเนี่ย
นี่มันอยู่กระจุกนี้แหละเนี่ยไอ้พักตบมันบังอยู่เนี่ยตรงนี้เองนี่นะพี่ยิ้มจะลงไปเก็บใบเตยแล้วตัวเขาว่าเราไปงานวัดกันเถอะ ไปซื้อกินที่งานวัดอ่ะ
ก็ต้องยอมซื้อเขาแล้วแหละวันหลังอ่ะ
ง่ายกว่า
เขาว่ากัน
นี่นะพี่ยิ้มลงไปแล้ว
นี่ไงถูก
ใช่ไหมใช่ไหม นั่นแหละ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 เด็ดขึ้นมาโอ้ยตัวยาเด็ดหมดเอาไว้เป็นพันมั้ง
เอาไปต้นนึงไง
เอาไปต้นเดียวพอเอาเด็ดแต่ใบพอ
นี่ไง
เอาไปอีกเอาอีกหน่อย
แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
อีกหน่อยอีกหน่อย นี่ไหมได้ใบเตยมีประโยชน์ปลูกไว้พอแล้วพอแล้ว
พอไหม เฮ้ย
เร็ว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 
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
ได้มาแล้วนะคะใบเตย พร้อมหรือยังคะ
พร้อม
ลุย
ใส่น้ำมันลงไป ของยักษ์อุ้ย
โอ้
น้ำมันนะเห็นไหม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 
เห็นอะไร
เราใช้น้ำมันใหม่ ไม่มีดำแม้แต่นิดเดียว
อ่ะฮะ
จุดไฟ
นี่ตัวไปอยากกินอะไรมาจากไหนเนี่ยทำไมเอามาเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
อ้าวของยักษ์ยักษ์ก็ต้องทำแบบยักษ์ยักษ์แบบนี้ ใส่เข้าไปอีก
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนทอดเนี่ยใส่ไปพุ่มมันจะอลังการแค่ไหนนะคะแล้วก็
ถูกต้อง
มันจะอร่อยแบบที่เขาทอดขายกันหรือเปล่า
ของอร่อยมันอยู่ที่ซอสกับพริกไทย ไอเนี่ยมันไม่ได้ปรุงอะไรหรอก
แค่ใส่ซอสกับใส่พริกไทยเหยาะลงไปก็อร่อยเลยหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันกับแมลงทอดรถกระบะปูนกระบะทราย
ถูก
A few moments later.
ไล่แล้วไล่แล้วเอาอะไรก่อนดี
เอารถด่วนก่อนเลยเพราะบอกเลยว่า
แหม ของชอบอะเซ
อันนี้ราคาแพงมาก
แพงสุด
เพิ่งจะรู้ว่ามันราคาแพงมากจานเนี้ย700 บาท
700
พูดอย่างกับไปซื้อมาเอง
ฮะ
พูดอย่างกับไปซื้อมาเอง
อ้าวทำไมอ่ะ
อ่ะก็รู้ไง
อ้าวแล้วกูบอกว่ากูไม่ได้ซื้อตอนไหนวะ อ้าว แดกอุ้ยเหี้ยร้อน <laughs> ใส่เลย
หนึ่ง สอง สาม โอ้ โอ้ ทุกคนดูดิ
หอมไปอีก7บ้านอ่ะ
โอ้ยดูดิมันลอยขึ้นมาเลยอะตัว
เฮ้ยเป็นไงเล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ โอ้
หอมไป7 บ้าน
กรอบกรอบแน่นอนอ้าวใส่ไปเลย โรยลงไปโรยลงไปโรยลงไป ขอแบบคนหน่อยคนจังๆหน่อยคนจังๆคนจังๆคน
ฮะ คืออะไรวะ ภาษาอะไรวะ
ใส่หน่อยใส่หน่อย อีก อีก อเออ
รอเราอยากจะใส่อย่างอื่นลงไปเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย
แยก เหมือนที่เขาขายเขาจะแยกเป็นกระบะไง
แยกทอดแยกทอด
เราต้องแยกเป็นกระบะนะจ๊ะ
ถูกต้อง
โอเค อ่ะ
เอาละ
ตักเลยเหรอ
เอาขึ้นได้แล้วนี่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 
เดี๋ยวเรามารอชิมทีเดียวเลยแล้วกันนี่่ดู
ใช โอ้โหสวยเหลืองอล่ามชา
เราต้องให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะทุกคนแล้วเราก็จะฉีดซอส
ใช่ ซอสฟอร์มาลีน อ๋อซอส
ต่อไปเขาขอเป็นไอตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ได้เลย
แมงสดิ้ง
ได้เลย แมงสดิ้ง
ยังโอเค เอาแมงสดิ้งลงไปจ้า
แมงสดิ้งแมนบอแมงสดิ้งแมนบอ
อ้าวล
โอ้อยู่ในนี้เลย
ง
ยา
โอ้
แมงสดิ้ง โอ้โหกลิ่นเปลี่ยนเลยอะกลิ่นเปรี้ยวขึ้นมาเลย
นี่นะคะทุกคนอันนี้คือแมงสดิ้งนะคะดูดิมันค่อยๆลอยขึ้นมานะคะลอยขึ้นมาเห็นไหม นี่ค่ะ อะไรนะกู
เรากินลูกไอ้เนี่ยไอ้ตัวไอ้เนี่ย
รอกินเขียดเหรอ
เขียดใช่ไหมเขาเรียกเขียดใช่ไหม
เขียด
เออเนี่ยเขียดเนี่ยอร่อย
ได้เลยได้เลย
สุดยอดเลยอ่ะเนื้อเยอะ
ยอด มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์แล้วพ่อกูรอกินเขียด วันนี้นะคะเมนูกับแก้มทั้งนั้นเลยมาเดี๋ยวรอแมงสดิ้ง สุกแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเขียดลงค่ะแล้วเราจะมากินพร้อมกันนะคะ
5 minutes later.
เอาละ
ต่อไป
นี่ เขียด
เอาแล้วนะเขียดค่ะใส่ลงไป
ใส่เลย เขียด100,000 ตัว ถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึงหรอก
สัตว์เงียบด้วยน้ำมัน
อ้าวเดี๋ยวเรามารอดูตอนสุดท้ายเลยแล้วกันเพราะว่ากว่ามันจะเดือดนานนาน
นั่น
ไปรอค่ะ
Meanwhile, in our universe.
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับสำหรับแมลงทอด
รถ
1,110,000 ตัวในกระบะปูนกระบะทรายนี้ต้องบอกเลยว่ามันอยู่ในนี้แล้วครับ
ใครเชื่อก็บ้าแล้ว
<laughs> ทำไมอ่ะ เอ้าล่ะเอานับไปล่ะนับไปล่ะ
ไม่นับอ่ะ
เนี่ยล้านตัว
อินเสิร์ตไป
เนี่ยกำหนึ่งก็เป็นแสนแล้ว
พร้อมยัง
ปิดไว้ ปิดไว้
เอ้าไม่กินเหรอ
เรียกคนมาสิเรียกคนมา
พร้อมกัน
แน่นอน
คนละนุบละนับ
ถูกต้องกินแบบธรรมดาไม่ได้ครับต้องกินไปคำหนึ่งซอสพ่นเข้าปากหนึ่งคำกินคำซอสพ่นเข้าปากหนึ่งคำเป็นสูตรการกินที่ถูกต้องครับไปครับ พ่อเมนูรอบดึกได้บังเกิดขึ้นแล้วบอกเลยว่าพ่อกินแล้วพ่อจะต้องดิ้นทุรนทุรายจักกระเดวกระเดวกระเดวอย่างแน่นอน
บ้าอะไรรอบดึก
ออกมาดูได้เลย นี่อากงอากูอยู่นี่หมด
ไปแล้วอากู
เดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่า
โยกไป
มีอะไรกินข้าวอะไรมั่ง
โอ้ย
โอ้โห เป็นกับแก้มก็ได้
ไม่รอพ่อเหรอ
รอเซ
นี่ตะหลิว
ใช่แหละตะหลิวเหี้ยอะไรช้อนไม่เคยมึงไม่เคย
อย่าอ้าปากเลย
พี่ยิ้มจะป้อนใส่ปากมึงไงโยก
ขอคำหนึ่ง
ได้เลยนี่แหละ
เปิดที่จะกิน
พี่โบไม่
พ่อกูไปไหนวะเนี่ย
พ่อมาที่หลังก็ได้เดี๋ยวขอดูที่มีอะไรกินบ้าง
อ่ะหนึ่งสองดู นี่เป็นไงเป็นไง
เป็นไง
อ่ะหนึ่งตักครับหนึ่งตัก
เอาป้อนปากกระโยก อ้าปาก ต้องขีดนี่ก่อนเปล่าแล้วก็กินนะยิ้ม
ใช่
เดี๋ยวเค็มมาก
อ้าวคำเดียว
สั้น
มันแหลมนะ
คำเดียวจะบ้าหรือไงเอากินกินกินนี่เอาแบบช้อนธรรมดาก็พอ
เอากินดีๆกินดีๆ
ชิมอันนี้มันจะใหญ่เกินไปคนเหี้ยแดก
แต่มันเหลืองน่ากินมากเลยนะ
ขอชิมตัวหนึ่งกันนะครับ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
วิธีกินที่ถูกต้องหนึ่งตัวอ้าปาก
เอาปากดิ
เดี๋ยว
อะไร
แม่งอร่อย
อ้าวแน่นอน
ยังไม่ได้ใส่ซอสไม่อร่อยหรอก
นี่แค่ยังไม่ได้ใส่ซอสนะ
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริง
เอาแน่นอน
แม่งอร่อยเพราะอะไรฮะมันรู้สึกความใหม่ของตัวแมลงอ่ะ
ถูกต้อง ปั๊บอ้าปากต้องตามด้วยซอส
เดี๋ยวเข้าตา
ไม่เข้า
มึงไม่กินหยกก่อนอ่ะ
อ่ะหยก เอาเลยน้องปั๊บ
เข้าตา
เยอะๆเยอะๆมันแพงเองต้องกินเยอะพี่ไม่เคยหวงหรอก ปั๊บอ้าปาก
อ้าปาก
ไปล้างเลย
ว่าได้มันเจิดมันต้อง
พริกไทยพริกไทยไอ้มันต้องตามด้วยพริกไทยดิ
ใจหนึ่งก็อยากอยู่ต่อแต่ว่าอีกใจก็ท้อเหลือเกิน
ก็ดี
อันนี้ไง
กินดี
นี่ไงอ่ะกินดีๆก็คืออันนี้ปั๊บปกติถ้าหนึ่งตักใช่ป่ะ ปั๊บไปหนึ่งตัก
ไม่หนึ่งตักของใช้น้ำพริกตักเล็กๆ
ใช่เนี่ย20 บาท แล้วฉีด
เฮ้ยทำไมเขาถึงไม่ใส่พริกทอด
เฮ้ยแพงไปโหร้านนี้กูไม่ซื้อหรอกแพง20 บาทแพง
ทำไมเขาถึงไม่ใส่พริกทอดไปด้วยวะ
ไหนอ่ะ
พวกแมลงทอด
อ่ะ
เฮ้ยพึ่งไม่คือแบบไหนๆก็เลี้ยงผมตื้นตันใจ แบบพี่ดี
ไอ้นี่เล่นรู้เยอะ
ก็อยากจะป้อนบ้างอะไรบ้างเอาดีๆหรือ
ดีๆสิ ดูสิ โอ้โห
อร่อยพี่ ไม่ต้องใส่แล้วมันน่าจะเค็มแล้ว
ยังว่ะ
ยังเหรอ
โอ้โห
ใส่ไหมใส่ไหมใส่ไหม
หนาวหน่อยหน่อย
มันยังไม่เค็มเหรอมันยังไม่เค็ม
โอ้โห มึงฝาดยาเหรอกูวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวป้อนพี่ชาติต่อป้อนพี่ชาติต่อ
เฮ้ย
ให้ยิ้มก่อน
พี่ชาติป้อนพี่ชาติต่อ
เดี๋ยว
เร็วเร็วเร็ว
มือไหนนิ้วไหนเมื่อกี้นะนิ้วไหน
นี่ฝั่งขวา
เออ
ไอ้เหี้ยเข้ามาถึงคอหอยเนี่ย
อร่อยไหม
ผมว่าเริ่มเลี้ยงไม่ค่อยได้อะ
ใช่
ไอ้ตัวเหี้ยอะ
เออ
ทำ เฮ้ยกินกันดีๆ
เละหมดแล้ว
อันนี้อร่อยเลย
มาลองบ้างมามาลองบ้างมา
เอาช้อนมาขอช้อนหน่อยไม่ไหวว่ะ
เห็นวิธีการกินแล้วไม่อยากจะลอง ขอกินเอง
ไป
พี่บอยผมป้อนไหม
ไม่เอาอะโย
ป้อนเด้
กู
ป้อน
พี่โบ
กินเองได้กูมีมือ
โอ้ ผมน้องรักพี่เลยนะพี่แบบ
โอ้ไม่รักกูไม่รักมึง
แต่ว่าแมงสดิ้งอ่ะขามันอ่ะติดคอ
แมงจะนี่มีว่ะ
ดีไหมดีไหม
ไอ้นี่กูกินไม่ได้กินแล้วเวียนหัวว่ะ
เด็ด เด็ด
อร่อย
ไอ้หนอนอ่ะ
เหมือนที่กินที่งานวัดเลย
เอ อเหมือนแล้วใช่ไหมแต่เทคนิค
อ้าวห่อไปกินที่บ้านกันด้วย
ที่ดีอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ย
ยิ้มนี่มันไม่เกี่ยวนะมันจิ้งจกอ่ะ
ว้าย
เขียด
ทำได้
ใจทำหาได้เป็นยังไงคะทุกคน
เอาไปทำกันนะเอ้ยไม่ใช่เอาไปทำไปหาซื้อกันได้เพราะ
ไปซื้อกิน
แม่โอ้
ว่า ที่แมคโครมีขายเกือบจะทุกสายพันธุ์หนอนไหมก็มีนะเขียดก็มีแต่เขียดอ่ะก็ต้องดูที่สดๆหน่อยแต่มันฟิตมามันก็มองไม่ออกอยู่ดีอะครับเพื่อน
เออ ได้ ไม่ได้ก็อย่าเลย
ๆเด็ดๆเลยก็คืออันนี้แต่ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงเกือบพันเลยทีเดียวประมาณ700กว่าบาท
700 กว่าบาท
เขียดถูกสุด100กว่าบาท
100 กว่าบาท
อันนี้
แมงสดิ้ง300 กว่าบาท
300 กว่าบาท
แมงสดิ้งอร่อย
เฮ้ยคุณพ่อมาอย่าเพิ่งปิดคลิปอย่าเพิ่งปิดคลิปนะให้คุณพ่อชิมก่อนเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ให้โยมปิดตา
เดี๋ยวทำไมพ่อเป็นอย่างไงไปแล้วตัวอ่ะพ่อไปชิมหน่อย
นักเลงไม่เลิกก็เราเนี่ย มันเป็นได้อย่างเงี้ย
โอ้แล้วมึงจะทอดไปเลี้ยงทั้งตำบลไงไอ้ยิ้ม
คำเดียวพอคำเดียวพอ
โว้ยไม่เอา
เอา
ก็ขี้ไหล
อันนี้
คือ
อันนี้คือรถด่วน
เหรอ
ก็เล่นกับกงอ่ะ
แล้วก็ตามด้วยซอส เอาทำไมอ่ะ
ตัด มาแน่ไอ้ตัด
ทำไม
กูไม่ว่า ลองดูมา
ทำไมไหนอ่ะ
ไหนพ่ออยากลอง
แล้วมึงจะมีความรู้สึกว่าการที่เมื่อกี้พ่อร้องมัน ยังมึงจะร้อง แล้วมึงจะรู้ว่าการร้องมันเป็นอะไร
เป็นไร
มันชนกระเดือก
เข้าไปถึงจะชันคอเลยตัด
เขาบอกตัวได้ไหมว่ามันแรง
นอนกินนอนไหม
เหมือนไหมเหมือนไหมพ่อเหมือนที่งานวัดไหม
ฮะ
แต่พ่อไม่ค่อยได้ซื้อกินหรอกพ่อไม่ค่อยชอบ
เหมือนไหมรสชาติอ๋อพ่อไม่ค่อย
พ่อไม่กินอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
เคยกินที่เขาก่อนนี้ที่เองล่าจักรจันทร์แล้วมาทอดอ่ะปวดท้องก็ตาย
อ๋อนั่นมันเป็นนักกษัตริย์พ่อกินอยู่
พ่อก็แพ้
ไม่ใช่ก็เคยกินแต่มัน
เออ
พี่ครับเนยอันนี้ใส่ได้ไหม
อ่ะ โอ้โห ไม่ได้เหมาะกันเลยไปครับเจอกันใหม่ EP หน้าดีกว่าไป
ใช่แล้วป่ะ โอเคที่เหลือนี้ก็เดี๋ยวก็แบ่งๆไปกินที่บ้านกันเนาะ
กระจายกระจายไป
คลิปนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะเมนูแปลกๆแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ BO YOSHI channel ด้วยนะคะวันนี้ก็รถกระบะปูนกระบะทรายไปแล้วนะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่ EP หน้าครับกับกระบะปูนกระบะทรายแบบนี้